พร้อมกับโค้ดลดตอนนั้นคือแบบเป็น S เจ็ด ที่ถูกที่สุดแล้วอะในตลาดตอนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A2K Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา unbox ตัวนี้เลยครับผม เจ้า Surfskate S เจ็ด รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมาจากจีนเลยใน Shopee ตัวนี้ของค่าย Deck Wall ครับผม เป็นรุ่น S เจ็ด รุ่นใหม่เลยนะครับ S เจ็ด ตัวนี้ ก็ผมได้มาในราคาที่ถูกมากเลยครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับผม พร้อมกับโค้ดลดตอนนั้นคือแบบเป็น S เจ็ด ที่ถูกที่สุดแล้วอะในตลาดตอนนี้ แล้วก็ผมอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้ดีหรือเปล่า หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ๋อลืมบอกครับผม เดี๋ยวพาไปถ่ายที่หาดป่าตองเลยครับ พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันสักหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม
Okay.
ตื่นเต้นแล้วครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ Surfskate cx4 เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นรถ ผมใช้ Surfskate cx4 มาก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้เนี่ยน้องสาวอยากเล่นด้วย ผมก็เลยว่าเอองั้นเราซื้ออีกอันหนึ่งดีกว่า จะได้เล่นด้วยกัน ได้ไม่ต้องแย่งกันเล่นครับ ก็เลยมามาเห็นรุ่นนี้ครับ ออกใหม่อยู่พอดี ก็เลยสนใจครับ หาศึกษาหาข้อมูลความต่างระหว่างเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัว ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เจ็ด เอ้ย เอ่อ cx เจ็ด ระหว่าง cx เจ็ด กับ S เจ็ด เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมก็ได้คำตอบมาว่า S เจ็ด เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่กว่า มันเป็นลูกผสมระหว่าง cx เจ็ด กับ cx สี่ คือมันมีเนี่ยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูพร้อมกันเลย นี่มาแล้วครับผม นี่ครับอีเบียม ตัวนี้ไซส์ สามสิบสอง นิ้วนะครับ ไซส์ สามสิบสอง นิ้ว ตัวนี้มีแถม skate tool มาด้วยนี่ครับผม นี่ครับยังไง ผมว่าสวยนะ ว่าดูดีเลยอะลายนี้ครับ เนี่ยครับความต่าง นี่ครับตรง truck นะครับ มันเป็น truck แบบใหม่ เป็น truck ที่มีทั้งสปริงแล้วก็มีทั้ง busher ครับ เป็นลูกผสมระหว่าง cx สี่ นะครับ ลูกผสมของ cx สี่ กับไอ C cx เจ็ด
Okay.
นะครับ ตัว truck มัน ตัวนี้ อ๋อ ตัวข้างหลังมันสูงขึ้นมานิดนึงครับ ตัว truck หลัง นี่ครับผม แกะเสร็จแล้วครับ โอ้โห ดูจากตรงลายตรงนี้สิครับ สวยมากนะ ผมว่างานเขาดีอยู่นะ สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย งานตรงนี้เขาน่าจะเป็นงานสติกเกอร์นะครับ งานสกรีนนะครับเนี่ย แต่ดีอยู่นะครับ งานดีอยู่ สวยเลย ตรงนี้ก็มีคลื่นเนี่ยครับ เด็กหมอตรงนี้ นี่ครับ ตัวนี้ทักก็เลี้ยวง่ายครับ สปริงเด้งดีอยู่ อันนั้นอันนี้ผมดึงกันนะครับ สวยเลยครับ อ่า สวยครับ ผมว่าข้างบนนี่สวยมากเลยครับ มีงาไม้ ตรงนี้ก็ทำเป็นสีด้วยนะครับ เป็นสีเหลือง เออ ดูแบบดูมีลูกเล่นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ดี เค Deck Wall นะครับ สวยอ่ะ เป็นไง เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ สวยนะ มันมีอีกหลายลายนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ลายได้ แต่ผมชอบลายคลื่นอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถ่าย footage สวยๆที่หาดป่าตองกันนะครับ พร้อมกับเจ้า Surfskate S เจ็ด ตัวนี้ ไปกันเลยครับผม เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดป่าตองนะครับ หาดโลมาครับผม พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าที่หาดป่าตองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังจะห้าโมงเย็นครับ ทะเลกำลังสวยเลย โอ้โห เนี่ยครับ อืม ก็ช่วงนี้ก็ภูเก็ตก็กำลังแบบมีโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในเดือนหน้า ผมว่ามันเป็นช่วงที่น่าเที่ยวมากครับช่วงนี้ มันไม่ค่อยมีคนครับ เพื่อนๆจะไม่วุ่นวาย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟสเก็ตภาพเซิร์ฟสเก็ตใหม่กับบรรยากาศสวยๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมก็พามาดูเซิร์ฟสเก็ตตัวใหม่นะครับ แล้วก็พามา ชมบรรยากาศหาดป่าตองด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไปหาดที่ไหนอีกในภูเก็ต เออครับ อ่ะแสงอาจจะย้อนสักหน่อยนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมและน้องๆในช่อง A2K เนี่ยครับจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว Surfskate C Cx4 กับ S เจ็ด มันต่างกันยังไง ราคาต่างกันอยู่ประมาณพันหนึ่ง ควรจะเล่นตัวไหนดีมือใหม่ หรือคนที่เล่นเป็นแล้วควรจะซื้อตัวไหนดี เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายมาเปรียบเทียบให้ดูกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม